สวัสดีค่ะนะคะวันนี้เราก็มีห้าเทคนิคที่ช่วยทำให้หายการปวดหลังได้แน่นอนนะคะวิธีการที่หนึ่งคุณก็ประคบน้ำแข็งตรงที่คุณปวดหลังนะคะวิธีการที่สอง คุณก็นอนติดพื้นอย่างนี้นะคะ คุณก็นอนไปอย่างนี้ค่ะ เอาขาพับลงอย่างนี้ค่ะ แล้วเอาขานี้ ไปข้างนี้ค่ะ ทางด้านนี้ค่ะ แล้วก็หลังตรงนะคะ ค้างไว้แล้วก็เปลี่ยนข้างค่ะ แล้วก็เอาขานี้ลงมาติด แล้ว หลังตรงนะคะ นอนลงค่ะแล้วก็เอาขาขึ้นมา ให้เส้นมันตึงลงมานะคะดึงดูตรงแขนนี้ให้มันตึง เสร็จแล้วเปลี่ยนท่า เสร็จแล้วค่ะต่อไปก็ ต่อไปก็ตึงแขนนะคะคุณก็เอาแขนลงมาตรงนี้นะคะเสร็จ ขาแขนนู้นนะคะคุณก็ ดึงมันลงมาดึงขึ้นมานะคะ ปล่อยทิ้งไว้ค่ะ เสร็จฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะคะ ด้วยวิธีการง่ายๆแบบนี้นะคะคุณก็หายปวดหลังง่ายๆเลยค่ะแล้วก็ทำได้ผลเลยนะคะใครมีอาการปวดหลังตอนนี้ก็ทำหลังตามเราเลยนะคะแล้วถ้าคุณเห็นว่าวิดีโอนี้ดีมีประโยชน์คุณก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆหรือคนที่คุณรักและห่วงใยได้ดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ